วันนี้ยายแดงแกงเห็ดระโงกใช่ไหมอันนี้
นี่
น้ำยานางเดือดแล้ว ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ
พร้อมกับเห็ดแล้วค่ะ
เห็ดเนี่ยใส่เข้าไปแล้วค่ะ เห็ดระโงก ซื้อมากิโลละ200
กิโล 200
อยู่กรุงเทพก็ได้กินอยู่เด้อเห็ดระโงก <laughs> เห็ดระโงกของเมืองกาญค่ะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพหน่อย เขาส่งรถตู้มาให้ค่ะ
พี่แดงใช้น้ำปลาร้า
ยายแดงจะใส่ปลาร้าไปหนึ่ง
หนึ่งกระบวยหนึ่งกระบวย หนึ่งกระบวยครึ่ง แล้วก็ ผงนัว หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชานะคะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา
เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เห็ดเราก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะ ยายแดงก็จะใส่ข้าวเบียร์หรือข้าวเหนียวแช่นะคะ ข้าวเหนียวแช่ เอาข้าวเหนียวมาแช่แล้วก็เอามาตำค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ผักอะไรอะแดง
ผักติ้ว
ใส่ผักติ้ว ใส่ผักติ้วเข้าไป ให้มันเปรี้ยวนิดนึงอะค่ะ
ใส่ผักติ้วมันเปรี้ยวจักหน่อย
แกงแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮา ใส่ผักติ้ว ขนาดใส่ผักติ้วอะกบกินปลาแดกบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
สุดท้าย
อันนี้มีชะอมกับผักนางตู่ ใส่ชะอมเข้าไป ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่ค่ะ คนคนคน โอ้ ตาแซ่บเราพี่น้องจ้า
เหนียวตุยตีเลย
แกงเห็ดระโงก ทำง่ายๆเนาะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ยายแดงแกชิมเบิ่งจักหน่อยเหรอ
ชิมเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง
ยายแดงชิมซิเป็นยังไง โอ้ยวันนี้คิ้วสวยปากสวยใช่นะ
พอดีเป๊ะเลย
อร่อยเลิศเลยใช่ไหม
เป๊ะแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
นี่ค่ะ หน้าตาน่ารับประทานแล้วนะคะ นี่แกงเห็ดระโงกนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ โอเคนะคะ